นักลงทุนคุณก็กลัวเงินเฟ้อกันเกินไปนะครับ นี่คือคำพูดของธนาคารกลางแล้วก็ขุนคลังของอเมริกาครับ พร้อมทั้งอัดฉีดเงิน 1.9 trillion เนี่ยอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นไงต่อไปเงินเฟ้อจริงหรือหลอกแค่ไหน เดี๋ยวคริสจะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
นี่เพื่อนทุกคนนะครับผมคิงนะคุณกับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยถึงเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนไปด้วยกันครับวันนี้จะนำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อนะครับแล้วก็การอัดฉีดเงินในปริมาณมหาศาลของเฟด 1.9 trillion เนี่ยนะครับที่เป็นมหากาพย์ตัวนี้นี่อนุมัติแล้วนะครับไม่จะมีหลายคนเนี่ยก็ออกมาคัดค้านนะว่าเดี๋ยวอัดฉีดขนาดนี้เนี่ยไม่กลัวเงินเฟ้อเหรอนะครับ hyperinflation น่ะรู้จักไหมนะฮะหรือแม้กระทั่งพูดถึงว่าจำนวนตัวเลข 1.9 trillion เนี่ยมันไม่เยอะไปเหรอเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยอัดฉีดเป็นแค่ 900 billion เองหรือว่า 9 แสนล้านเองครับแต่เนี่ยก็เข้าใจได้นะครับเพราะทางเล่นเนี่ยเขาก็บอกเองเลยว่าต้องกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยกระตุ้นการหมุนเวียนของเงินหรือกระตุ้นเงินเฟ้อเนี่ยให้กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งโมเดลการกระตุ้นเงินเฟ้อเนี่ยจะเป็นเหมือนหน้าตาที่คล้ายๆกันและไปทิศทางเดียวกันระหว่างทางธนาคารกลางหรือว่าเฟดนายเจอโรมพาวเวลนะครับแล้วก็ทางขุนคลังเนี่ยคุณเจเนเล่นเนี่ยเฮ้ยมีเป้าหมายเดียวกันคือกระตุ้นให้เกิดเงินเฟ้อครับแต่ถ้าหากจะมองให้ลึกลงไปอีกนิดนึงเนี่ยจากฝั่งรัฐบาลคุณเจเนเล่นเนี่ยก็มีความ aggressive มากกว่าในการกระตุ้นอัดฉีดพร้อมบอกว่าหนี้สินก็เป็นไปจะขาดดุลก็เอาไปเลยแถมบอกด้วยว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยต้องเข้าใกล้ศูนย์อย่างนี้เป็นนานๆเลยครับซึ่งในความเล่นใหญ่เล่นโตจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นี่นะครับก็สร้างความมั่นใจนะให้กับทางประชาชนได้อย่างดีนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับ ทาง US Trade เนี่ยนะครับหรือว่าการซื้อขายระหว่างประเทศตอนนี้เนี่ยก็มีการ Import มากขึ้นแบบ Record High เลยครับซึ่งอันจริงๆหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็ขาดดุลเยอะสิ Import มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะครับนั่นหมายความว่าการบริโภคของอเมริกาเนี่ยกลับขึ้นมาแล้วครับซึ่งถ้าอเมริกา Import มากขึ้นเนี่ยนะครับก็พอนึกออกใช่ไหมครับแล้วว่าใครเนี่ยจะ Export มากขึ้นนะครับนั่นคือทาง China หรือทางจีนนี่เองครับตอนนี้เนี่ยนะครับตัวเลข Export ของจีนเนี่ยบูมกระฉูดเลยนะครับตัวเลขนี้พุ่งทะยานฟ้าเลยก็ว่าได้ครับจากตัวเลขที่ให้เห็นเนี่ยนะครับกราฟเนี่ยนะฮะหลังจากล็อกดาวน์มาเนี่ย China Import เนี่ยโตขึ้นถึง 160% เลยครับคือช่วงก่อนหน้านี้นะครับในช่วงที่เกิดการล็อกดาวน์แล้วก็ช่วงที่เกิดการ trade war ต่างๆเนี่ยนะครับคุณเห็นภาพว่าจีนเองก็มีการส่งออกที่ลดน้อยลงไปติดลบเลยนะครับแต่พอวันนี้เนี่ยฮะพอหมดโควิดแล้วล่ะปลดล็อกดาวน์การส่งออกการจับจ่ายใช้สอยของคนทั้งโลกเนี่ยกลับมาเนี่ยครับจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยเฮ้ยพุ่งมาถึง 160% เลยครับก็สมชื่อโรงงานโลกนะครับเพราะว่ากำลังซื้อมาปุ๊บเนี่ยส่งออกกระจุยเลยครับพอเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มที่จะเดินหน้านะครับการบริโภคของคนกลับมาแล้วการอัดฉีดเงินก็โหหนักหน่วงขนาดนี้เนี่ยนักลงทุนหลายคนก็เริ่มที่จะกังวลเนาะเรื่องของเงินเฟ้อนะครับทำการเทขายพันธบัตร10 ปีออกมาฮะทำให้ผลตอบแทนพันธบัตร10 ปีเนี่ยดีดสูงจนถึง 1.6% ต่อปีเลยนะครับก็เป็นแรงเทขายนะจากความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อนั่นเองครับซึ่งทางคุณเจเน็ตเยเลนนะครับก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยคุณตกใจอะไรกันเนี่ยนักลงทุนนะเรื่องของการกลัวเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยเงินเฟ้อคาดหวังเนี่ยมันโตขึ้นถูกไหมแต่ความจริงแล้วรู้อะไรไหมครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยยังน้อยมากครับยังไม่ได้รู้สึกอะไรถึงเงินเฟ้อเลยครับซึ่งเป็นอย่างที่คุณเจเน็ตเยเลนพูดจริงๆนะครับเรื่องของ TIPP bond อะไรเงี้ยหรือพันธบัตรประกันเงินเฟ้อเนี่ยก็ยังมีราคาที่ทรงๆไม่ได้ขึ้นนะฮะหรือแม้กระทั่งตัวเลข CPI เองที่เป็นดัชนีการวัดเงินเฟ้อเองเนี่ยที่เฟดหรือทางรัฐบาลใช้กันมองเนี่ยก็ยังไม่ค่อยได้ขึ้นครับเอาจริงเนี่ยหากดูเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่ขึ้นจริงๆแหละนะครับเห็นไหมฮะสีเหลืองๆเนี่ยครับคือกราฟที่บ่งบอกถึงเงินเฟ้อเนาะแต่ว่านะครับปริมาณเงินเนี่ยหรือ M2 เนี่ยเงินในระบบเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลครับเพียงแต่ว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันยังไม่กลับมาเท่านั้นเองครับแล้วซึ่งถ้าเราดูกราฟย้อนกลับไปทีหลังเนี่ยมันมีการ correlation เนาะหรือว่าการสัมพันธ์กันโดยแบบล้อไปตามกันอย่างเงี้ยนะแล้วคุณก็เลยคงกลัวแหละว่าเฮ้ยมันขึ้นไปแล้วไง M2 อ่ะเดี๋ยวถ้า velocity หรือการหมุนเวียนของเงินมาเนี่ยเงินเฟ้อมันจะดีดกลับไปนะครับซึ่งถึงแม้ตัวเลขการจ้างงานนะครับหรือว่า non farm เนี่ยนะครับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมเนี่ยดีขึ้นแล้วนะมีคนตกงานน้อยลงหรือว่ามีการจ้างงานที่ดีขึ้นเนี่ยนะครับแต่ทางคุณเจเน็ตเยเลนเองก็ยังไม่ได้พอใจและบอกว่าเฮ้ยถึงแม้มันจะเติบโตขึ้นกว่า 379,000 งานนะที่กลับมาเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับ จุดที่มันเคยสูงสุดกับจุดตอนนี้เนี่ยมันก็ยัง loss ยังหายไปเยอะอยู่ดีครับดังนั้นเนี่ยนะการอัดฉีดเงินของคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยที่เขาบอกเนี่ยครับต้องอัดฉีดต่อไปครับอย่างน้อยๆก็ต้องเอาการจ้างงานที่หายไปกลับคืนมาทั้งหมดนั่นแหละนะฮะเพื่อเห็นภาพมากขึ้นในมุมมองของทางรัฐบาลนะครับเขามองว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ การจ้างงานยังไม่กลับมาดีเลยนะครับแถมเงินเฟ้อก็ยังไม่เฟ้อไงดูดิ TIPP bond ก็ยังไม่ได้แบบราคาขึ้นเลยทุกอย่างมันดูโอเคหมด CPI ก็ตัวเลขยังควบคุมได้เนี่ยนะครับนั้นเนี่ยอัดไปอัดไปให้หนักยังไปได้อีกเยอะเลยครับซึ่งในขณะที่ทางภาครัฐนะครับบอกว่าเงินเฟ้อยังอีกไกลเนี่ยนะครับแต่ราคาอาหารเนี่ยกลับไม่เป็นอย่างนั้นครับราคาอาหารเนี่ยกลับขึ้นเร็วขึ้นแรงนะครับมากกว่า inflation มากกว่าเงินเดือนอีกครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นตลกร้ายนะครับลองนึกภาพเลยๆว่าตอนนี้รัฐบาลบอกว่าเศรษฐกิจดีทุกอย่าง happy หมดนะครับประชาชนบอกว่าช่วยแหกตาด้วยครับอดตายกันอยู่แล้วโว้ยพอได้ไปดูราคาอาหารต่างๆเนี่ยนะครับราคาเนี่ยมันสูงขึ้นจริงๆเช่นราคาเรื่องของเมล็ดทานตะวันนะครับข้าวโพดนะฮะหรือแม้กระทั่ง soybean ถั่วเหลืองเนี่ยก็มีการ spike ดีดตัวของราคาสูงขึ้นมากเลยครับและถ้าเอากราฟตัวเลขความคาดหวังเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยมาเปรียบเทียบกับดัชนี commodity หรือสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยมันก็ยังดูล้อกันไปในทางเดียวกันครับอารมณ์คืออะไรรู้ไหมฮะให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นว่าตอนนี้ราคาสินค้าอาหารต่างๆเนี่ยมันขึ้นไปแล้ว แล้วก็ความคาดการณ์เงินเฟ้อของประชาชนหรือว่านักลงทุนก็ขึ้นไปด้วยครับแต่รัฐบาลยังบอกว่าเฮ้ยเงินยังไม่เฟ้ออาหารยังถูกอยู่เลย CPI ยังต่ำอยู่เลยครับและก็นอกจากราคาอาหารที่เพิ่มขึ้นนะครับน้ำมันก็เพิ่มขึ้นด้วยครับก็ไม่รู้ว่าใช้ดัชนีอะไรในการวัดนะครับที่รัฐบาลยังบอกว่ามันไม่เฟ้อนะครับราคาของยังถูกอยู่มันใช่เลยฮะซึ่งทางเฟดเนี่ยก็มีอารมณ์คล้ายๆกันนะครับนั่นคือเฮ้ยยังไม่ได้มีการขึ้นดอกเบี้ยเร็วๆนี้หรอกเพราะว่าต่อให้ ตัวเลขการจ้างงานที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยมันยังดีไม่พอครับพอถูกถามถึงเรื่องของตัวเลขการคาดการณ์เงินเฟ้อของนักลงทุนนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยเท Bond ออกมาถูกไหมยิวเนี่ยก็เติบโตขึ้นนะครับประธานเฟดเองก็บอกว่าเฮ้ยจับตาอยู่โอเคแหละไม่อยากจะไปบิดเบือนเท่าไหร่นะก็ถ้ามันแย่เดี๋ยวจะกักการให้นะครับก็อารมณ์เหมือนแบบว่าก็ไม่ได้มีความตั้งใจจะไปกดอะไรเนี่ยก็คือน่าจะปล่อยให้มันเป็นตามกลไกตลาดไปนะครับซึ่งพูดดีครับมีเหตุผลนะครับทางนักลงทุนของพวกเราเนี่ยนะก็เลยไป short US Treasury ซะเลยครับเพราะเฟดก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะมาอุ้มตลาดอะไรนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าไม่มีใครมาอุ้มมากดเรื่องของยิวเนี่ยนะครับยังไงเนี่ยก็ต้องถูกเทขายไปมากขึ้นกว่าเดิมเนาะนักลงทุนก็เลยเดิมพันนะ short ซะเลยครับหากมองในมุมของนักลงทุนเนี่ยเขาเชื่อไปแล้วนะครับว่าเงินเฟ้อจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมันเริ่มดีดตัวขึ้นมาถูกไหมยิวต่างๆก็เริ่มดีดขึ้นมาถึงแม้ว่าทางเฟดหรือทางรัฐบาลเนี่ยจะยังบอกว่าเฮ้ยค่าเงินเฟ้อหรือค่า CPI ที่จะเป็นดัชนีการวัดเงินเฟ้อเนี่ยมันยังไม่ขึ้นเลยครับก็เรียกได้ว่านักลงทุนเนี่ยคงเรียนเศรษฐศาสตร์คนละตำรากันกับทางเฟดนะครับทำให้ไม่เข้าใจกันนะเรื่องของเงินเฟ้อราคาอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องรอดูว่าเอ้าแล้วอย่างนี้เนี่ยจะไปไงต่อไปครับก็มาสรุปคลิปนี้กันดีกว่านะครับว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนั่นนี่คือตัวเลขการจ้างงานเนี่ยมันดีขึ้นก็จริงแต่ว่าทางคุณเจเจเล่นเองทางขุนคลังเองก็ยังบอกว่าเอ้ยมันยังน้อยกว่าที่คิดนะถึงดีขึ้นแต่ว่าก็ยังไม่กลับมาเท่าเดิมนั้นการอัดฉีดเงินเนี่ยต้องอัดฉีดให้หนักขึ้นไปต่ออย่างหนักหน่วงเลยนะครับซึ่งแพ็กเกจ 1.9 trillion เนี่ยก็ได้ออกมาอย่างแบบตามความคาดหมายของคนหลายคนแล้วนะครับพร้อมทั้งแสดงความสงสัยนะครับว่านักลงทุนเนี่ยกลัวตัวเลขเงินเฟ้อกันมากเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าค่า CPI หรือเงินเฟ้อต่างๆเนี่ยมันยังต่ำมากเลยครับยังไปได้อีกเยอะๆครับแต่กลับกันหากมองในมุมของนักลงทุนเองหรือราคาสินค้าอาหารต่างๆเองเนี่ยนะครับมันก็มีการดีดตัวที่สูงขึ้นอาหารแพงขึ้นสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆเช่นน้ำมันเอย sunflower seed เอยหรือแม้กระทั่งพวกถั่วเหลืองต่างๆเนี่ยนะครับมันก็ดีดราคาสูงขึ้นอย่างนี้เราจะพูดว่าเฮ้ยเงินไม่เฟ้อเหรอที่จริงถ้าตามดัชนีก็คงไม่เฟ้อจริงๆนะครับแต่ว่าอาหารเนี่ยมันแพงขึ้นไปแล้วครับค่าครองชีพมันก็ต้องดีดสูงขึ้นไปด้วยนะก็เข้าใจได้นะเพราะว่าคุณครูอาจจะสอนไม่เหมือนกันนะครับอีกทั้งเฟดเนี่ยก็ไม่มีนโยบายในการอุ้มตลาดพันธบัตรแต่อย่างใดนะทำให้นักลงทุนเนี่ยพูดดีมีเหตุผลครับ short ซะเลยนะฮะซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเงินเฟ้อจะเติบโตขึ้นมาได้จริงตามคำคาดการณ์ไหมนะครับหรือว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์จะขึ้นไปมากกว่านี้โดยที่เงินเฟ้อจะไม่เกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คุณก็ต้องตัดสินเอาเองแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้นึงกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและคุณอยากจะฟังคอนเทนต์ดีๆแบบนี้แบบเชิงลึกนะบทวิเคราะห์ระดับโลกระดับประเทศเนี่ยนะครับด้วยผมซื้อ research มาแบบตัวละหลักแสนต่อปีเนี่ยนะครับมาให้คุณ subscription ในช่อง Membership ห้องเรียนวงในในราคาเพียงแค่ 150 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะก็สมัครไปก่อนครับไม่พอใจก็กดออกได้นะไม่เสียอะไรอยู่แล้วนะครับแถมสำหรับวันนี้เนี่ยได้ดูย้อนหลังไปเดือนที่ผ่านมาด้วยนะครับรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับนี่ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.